มาต่อ EP 2 กันนะคะ หลังจากที่เราทำผ้าได้เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา ติด ดอกคูณแล้วก็แคนกันนะคะ ผ้าเศษ ที่เราตัดเศษเศษเหลือๆนะคะ เราจะมาตัดเป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะนำมาติดระหว่างตรงกลางนี้นะคะ เก็บความเรียบร้อยนะคะ ใช้ปืนกาวนะคะ กาวร้อน ติดทั้งสองด้านเลยนะคะ ติดทั้งสองด้าน แล้วก็เราจะนำดอกคูณนี้มาติดนะคะ เอาดอกคูณประมาณ 5 ดอกนะคะ ใช้ ปืนกาวยิงกาวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ติดด้วยดอกคูณ ติดจัดให้สวยงามนะคะ แล้วแต่ ความสวยงาม จัดให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ ตกแต่งด้วยแคนนะคะ แคนนี้เราทำมาจาก ไม้จิ้มฟันนะคะ ไม้จิ้มฟันแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้น ถ้าอยากได้อันเล็กก็ใช้ไม้จิ้มฟัน อันใหญ่ก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นทำนะคะ จะได้ออกมาลักษณะนี้ค่ะ ติดลงไป ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ด้านหลังเราก็จะมาติดเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดเราจะใช้เข็มกลัดที่มีแป้นด้านหลังอย่างนี้นะคะ ติดลงไป ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้กาวยืดไปหน่อยนึง ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เข็มกลัดแคนแก่นคูณ ดอกคูณเสียงแคนค่ะ